กระแสไม่เคยตกแม้มีดาราหน้าใหม่ รวมพระเอกช่องเจ็ด อายุ สามสิบ อัพ กระแสแรงไม่เคยหยุดงานละครเข้าทั้งปี หนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ อายุ สามสิบเจ็ด เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร ผู้จัดการส่วนตัวนักแสดง บังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาหาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวน ตอนนั้นเวียร์อยู่ปีสอง และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง สอง เอส กันตพงษ์ อายุ สามสิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผลงานแสดงละครเช่น คุณชายตำระเบิด มือปราบมหาเฮี้ยน และเรือนล้อมรัก มีผลละครสารวัตรใหญ่ เป็นละครแนวแอคชั่นและอาชญากรรม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในวงการชีวิตของตำรวจไทย และเป็นละครที่สะท้อนสังคมในแง่มุมต่างๆ สาม อ๋อม อรรคพันธ์ อายุ สามสิบเจ็ด เริ่มอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา ถ่าย เอ็ม วี จากนั้นได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบกับละครทางช่องสาม เรื่องรักซ่อนแค้น และรับบทตัวรองและบทร้าย จนได้บทเด่นเรื่องแรก เรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น สี่ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ อายุ สามสิบสาม เริ่มเข้าสู่เส้นทางการบันเทิงจากการประกวด Arrow Handsome Man สองพันสิบสอง ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่ง ก่อนที่จะมีผลงานโฆษณาและถ่ายแบบตามมาหลายชิ้น ต่อมาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากที่เขาได้รับบทนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องแหยมยโสธรสาม แสดงคู่กับอิงฟ้าพิรุณรัตน์ เกตุคำ ต่อมาเขาได้เซ็นสัญญากับช่อง เจ็ด เอช ดี ในฐานะรับเชิญละครเรื่องบอดี้การ์ดสาว ห้า ออฟชนะพล ชนะพล เข้าวงการจากเวทีการประกวด Dashie Boy and Girl ประจำปี สองพันหก แสดงละครเรื่องแรกรับบทเป็นโอลานในละครย้อนยุคนางทาส จากบทนี้ทำให้ได้รับรางวัลดาวรุ่งชายยอดเยี่ยม จากการประกาศผลรางวัลท็อปอวอร์ด สองพันแปด จากนั้นแสดงในละครบูเรื่องเนตรนาคราช ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม และมือเหนือเมฆ หก ธันวาสุริยจักร อายุ สามสิบ ธันวาเข้าสู่วงการบันเทิงไทย จากการชักจูงของศุภชัยศรีวิจิตร เพราะสนใจสื่อโทรทัศน์ของประเทศไทย และต้องการเรียนและศึกษาวัฒนธรรมของไทย เมื่อมาอยู่ในไทย ธันวาได้ศึกษาภาษาไทย โดยเฉพาะการออกเสียงรอเรือกับลอลิง รวมถึงการแสดงด้วย เจ็ด ไมค์ภัทรเดช อายุ สามสิบสอง เข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dashie Boy and Girl Dashie Boy and Girl ปี สองพันหก และได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง จากการประกวดต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ได้เข้าร่วมการประกวด Men Health Sky Challenge จนได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สี่กองทัพบกช่องเจ็ด